ก่อนไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อให้กำลังใจทางช่องของเราด้วยนะครับ เวลานี้ ฉันได้ยืมพลังจากค่ายกลดาบ เพื่อปรับร่างกายณตอนนี้ให้เข้ากับร่างจักรพรรดิสีคราม และตอนนี้ร่างกายของฉันก็เริ่มเสถียรขึ้นแล้ว ฟูเพ่ง การปล่อยหมัดเพียงหนึ่งครั้งของเฉินฟาน สามารถทำลายค่ายกลดาบแห่งดวงดาวได้อย่างง่ายดาย นั่น นั่นเป็นไปได้ยังไงกัน ฉันจะบอกเธอให้นะ ท่านปรมาจารย์ของเรามีพลังมากกว่าที่เธอจินตนาการไว้นัก ค่ายกลดาบดวงดาวนั้น มันอันตรายมาก อันตรายที่สุดของค่ายกลทั้งหมดของผู้ที่เป็นอมตะบนพื้นพิภพเลยนะ มันไม่ง่ายอย่างที่คุณคิดหรอกนะ ฉันขอบอกไว้เลย ฟึบคงคิงคงคิง นั่นคือดาบสายฟ้า เมื่อมันเริ่มเคลื่อนไหว แสดงว่ามันถึงขั้นสุดท้ายของค่ายกลแล้ว เพื่อจะทำการจัดการผู้บุกรุกอย่างเต็มกำลัง ฟึบ จงดูดมันเข้ามา ฉันก็บอกเธอไปแล้วนี่ นั่นมันก็แค่ค่ายกลธรรมดา มันจะเป็นปัญหากับปรมาจารย์ของเราได้อย่างไรกัน เอ๊ะ คุณสามารถดูดกลืนค่ายกลดาบเข้าไปได้อย่างไรกัน วิธีการที่คุณใช้มันคือยังไงอย่างนั้นเหรอ เฮ้อ มันก็แค่รบกวนแกนกลางของอาคมเท่านั้นแหละ มันดูยากนะ เพราะว่าไม่มีใครจัดการมันได้ แต่มันก็เป็นแค่เพียงงานเล็กๆของฉันเท่านั้นแหละ เอาละ ไปเถอะ ไปกันต่อได้แล้ว ผู้ชายคนนี้นี่ยังไงกัน เขาเดินในอยู่ในพระราชวังแห่งดาบซูซาน เหมือนกับว่าเดินอยู่ในสนามหลังบ้านของตัวเองอย่างนั้นแหละ ข้างในห้องนี้จะต้องมีคัมภีร์เก้าดาบของปรมาจารย์คนก่อนอยู่แน่นอน และอาจจะมีสมบัติอื่นๆของรุ่นถัดๆมาอยู่แน่นอน โปรดระวังด้วย ที่นั่นมันต้องมีการป้องกันอย่างหนาแน่นแน่นอนละ เฮ้ นี่มัน ผนึกดาบเทวะอย่างนั้นเหรอ ท่านปรมาจารย์รุ่นก่อนได้ผนึกดาบโลหะฉีลงในแผ่นผนึกนั้น ซึ่งแผ่นผนึกนั้นมันจะระเบิดออกทันที แล้วก็จะเกิดคลื่นดาบตามมาที่หลังเมื่อมีใครเข้าไปสัมผัสมัน เอ๊ะ แล้วอย่างนี้พวกเราจะทำอย่างไร เธอพอมีวิธีเปิดมันโดยไม่ต้องสัมผัสมันได้ไหม มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ นี่มันคือห้องแห่งการบ่มเพาะของท่านปรมาจารย์ในนิกาย และมันเป็นเขตหวงห้ามสูงสุดในสถานที่แห่งนี้ ถ้าคุณต้องการเข้าไปแล้วก็ คุณต้องเข้าด้วยวิธีพิเศษหรือได้รับคำสั่งจากเจ้านิกายโดยตรง แขวก เอาละ ดูดมันเข้าไป เอ๊ะ นี่มัน อะไรกัน คุณทำเหมือนว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เอ้ย ก่อนนะ มันก็แค่เศษกระดาษแผ่นเดียวนั่นแหละ แอด โห มีสมบัติอยู่ในนี้มากมายเลยละ นั่นมัน ตัวเริ่มต้นของส่วนหนึ่งของยุทธภัณฑ์เหรอ ถ้าคุณต้องการที่จะพัฒนามันไปเป็นยุทธภัณฑ์ระดับสูงแล้วก็ นายจะต้องใช้เวลาหลายสิบปีเลยนะ ถึงจะใช้งานมันได้นะ เซียหยาน ฉันจะให้นายเลือกดาบ ไม่สิ ฉันจะเลือกดาบให้นาย เพื่อฝึกฝนเทคนิคดาบของนาย แต่แค่ต้องเลือกจากหนึ่งในนี้นะ ก่อนที่นายจะเข้าระดับเซียนเทียน นายต้องเลือกดาบบินของตัวเองมา และอีกเล่มหนึ่งสำหรับยูกิซูไดด้วยนะ ครับท่านอาจารย์ นายต้องการอาวุธชั้นหนึ่งอย่างนั้นเหรอ นี่คือคำจากปากคนที่ทำลายดาบของผู้บ่มเพาะอย่างนั้นเหรอ ชายคนนี้ช่างจองหองยิ่งนัก แต่เขาก็เป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดเช่นกัน นี่มัน ร้อยสามสิบ ปีก่อนที่เกิดสงครามนี่นา สงครามของผู้เป็นอมตะ พลังจิตวิญญาณแห่งเทพ มาจากนอกโลกที่บุกเข้ามาในโลกนี้อย่างนั้นเหรอ กลุ่มสาวกซูซานพวกเขาต่อสู้กันจนเลือดหยดสุดท้าย เหลือเพียงคนเดียวที่ยังเหลือรอดมาได้ แน่นอนว่าคนคนนั้นก็คือฉันเอง ตอนนี้ฉันไม่สามารถแก้ไขอะไรได้อีกแล้ว อย่างเดียวที่ทำได้ต้องค่อยๆพัฒนาไปสู่ระดับสวรรค์ ค้นหาดวงดาวอื่นๆ และสร้างนิกายของเราขึ้นมา เธอน่ะ รู้เกี่ยวกับเส้นทางสู่สวรรค์ ในข้อความในที่มีข้อความว่าเส้นทางที่จะไปสู่สวรรค์ จงค้นหาดวงดาวเคราะห์อื่นๆ เธอเข้าใจสิ่งนี้ไหม เส้นทางสู่สวรรค์ ฉันไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับมันเลยนะ เฮ้ย ในสุดท้ายนี้ เฉียนเย่เฉียนเย่ชเวก็เป็นแค่สาวกทั่วๆไปแล้วนะ ความลับระดับนี้ อาจจะอยู่ที่ระดับหัวหน้านิกายในพื้นที่หลุมศพคุณหลุนเท่านั้นเป็นแน่ๆ ในเมื่อเธอไม่รู้ก็มีวิธีเดียว ฉันต้องไปในพื้นที่หลุมศพคุณหลุน ไปถามกับหัวหน้านิกายของเธอด้วยตัวเองเนี่ยแหละ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนสิ คุณไม่ได้ต้องการเคล็ดลับก้าวดาบสวรรค์อย่างนั้นเหรอ มันเป็นเคล็ดลับที่คนในนิกายหลุมศพคุณหลุนต้องการที่จะได้มันนะ มันเป็นดั่งความฝันของพวกเขาเลยละ ฮะ เคล็ดลับเก้าดาบอย่างนั้นเหรอ อ่ะ นี่นี่ รับนี่ไป นี่คือเล่มสมบูรณ์ที่สุด ก่อนหน้าฉบับที่นายเคยมีนะ มันเพียงพอแล้วสำหรับนายที่จะเลื่อนขั้นไปสู่แก่นแท้ทองคำ อ๋อ ขอบคุณมากครับท่านอาจารย์ ฉันรู้ว่าเคล็ดลับเก้าดาบสวรรค์มันไม่ได้พิเศษอะไรเลย แต่ฉันต้องบรรลุขั้นให้ได้มากกว่านี้ เพื่อนิกายเป่ยซวง ฉันจะต้องเปลี่ยนแปลงการเรียนรู้เคล็ดลับขั้นสุดท้ายจากท่านปรมาจารย์เฉิน คุณให้สิ่งนั้นแก่คนใช้อย่างนั้นเหรอ เซียนหยานคือผู้พิทักษ์ของสำนักเป่ยซวงของเรา เธอควรระวังความพูดของเธอมากกว่านี้นะ เขาไม่ใช่คนใช้อย่างที่เธอคิดหรอก การบ่มเพาะระดับเซียนเทียนอันล้ำค่าแม้แต่ท่านปรมาจารย์ที่มองฉันว่าเป็นลูกสาวแท้ๆ แต่ท่านปรมาจารย์ไม่เคยให้ฉันเลยสักครั้ง แต่เฉินเปยซาง เขาไม่คิดจะเสแสร้งทำเรื่องอย่างนั้นเลย เขากลับให้ลูกน้องคนสนิทของเขาอย่างง่ายดาย พรึบ นายกำลังทำอะไรนะ ค่ายกลนี่มันมีจุดอ่อนนะ หรือแกนกลางของมันของตัวมันเอง ฉันแค่เข้าไปควบคุมการก่อตัวของมันเฉยๆ ฟึบ และแน่นอน วังดาบซูซานแห่งนี้ก็ไม่มีข้อยกเว้น หนังสือนี้เป็นเพียงบันทึกธรรมดาแค่นั้นเอง ก็อย่างว่าล่ะนะ มันจะมีของมีค่าควบคู่กับตำราการบ่มเพาะไปได้อย่างไรกัน เอาละ จงเปิดออก ถ้าฉันเดาถูกแล้วก็นะ การที่ปรมาจารย์ที่ฝึกการเป็นแก่นแท้ทองคำนั้น เขาจะต้องเปิดจุดด้วยผนึกหินสูญญากาศแน่นอน หรือไม่ก็อาจจะต้องยืมพลังจากที่ไหนมาสักแห่ง เอาละฮะ จบไปแล้วนะครับสำหรับราชันอมตะแห่งเป่ยซานนะครับ ตอนที่ สามร้อยสามสิบเก้า ชอบไม่ชอบยังไง อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ